ทริปนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ ของขวัญได้นอนเต็นท์โดมด้วย ภายในกว้างขวางมากๆ นอนกันสี่คนสบายเลยค่ะ ติดแอร์เย็นฉ่ำ มีของใช้ให้ครบเลย ไม่ต้องเตรียมอะไรมาจากบ้านเลยค่ะ ห้องนี้เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ ที่นี่มีที่พักหลายแบบเลย หรือจะเป็นบ้านน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีนะคะ บริเวณที่พักบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำด้วยนะคะ มีจักรยานให้ปั่นเล่นด้วย ปั่นจักรยานเหนื่อยๆแล้วไปเล่นน้ำกันดีกว่า โดมหนึ่งและสองมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ เล่นน้ำตรงนี้เบื่อเขาก็มีสวนน้ำให้เล่นด้วยนะคะ ของขวัญกับน้องชอบเล่นสไลเดอร์มากๆ ส่วนน้ำตรงนี้เป็นสระรวมค่ะ ทุกคนสามารถมาเล่นได้ มีสองสระใหญ่ ๆ เลยค่ะ มาที่นี่ไม่มีเบื่อเลยนะคะ มื้อเย็นเรากินหมูกระทะกันค่ะ ของขวัญได้ปิ้งเองด้วยสนุกสุดๆ เป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ ตอนเช้าเราได้ทานข้าวต้มหมูและข้าวไข่เจียวนะคะ เดี๋ยวของขวัญพาไปดูห้องน้ำบ้างดีกว่า ห้องน้ำส่วนตัวอยู่หลังโดมค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมค่ะ มีทั้งห้องสุขาและห้องอาบน้ำค่ะ ห้องน้ำแยกชายหญิงนะคะ สะอาดหายห่วงเลยค่ะ อยู่ตรงหน้าสวนน้ำนะคะ ที่นี่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเองค่ะ อยู่ที่พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี แต่ได้บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ เพื่อนๆลองมาเที่ยวกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ